ช่วงอายุ 42 เดือน พัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กและสติปัญญา ทักษะแยกรูปทรงเรขาคณิตได้ 3 แบบ อุปกรณ์ รูปทรงเรขาคณิตที่มีสีเดียวกันทั้งหมดได้แก่ 1. รูปทรงวงกลม 3 ชิ้น 2. รูปทรงสามเหลี่ยม 3 ชิ้น 3. รูปทรงสี่เหลี่ยม 3 ชิ้น วิธีฝึกทักษะโดยพ่อแม่ผู้ปกครองและอสม. 1. พ่อแม่ผู้ปกครองสอนให้เด็กรู้จักรูปทรงวงกลม รูปทรงสี่เหลี่ยม รูปทรงสามเหลี่ยม 2. วางจาน3ใบไว้ข้างหน้าเด็ก แยกรูปทรงทั้ง3รูปทรงไว้ในจานอย่างละ1ชิ้น 3. บอกให้เด็กหยิบรูปทรงวงกลมใส่ในจานวงกลม ถ้าเด็กทำไม่ได้ ให้ชี้ไปที่จานที่มีรูปทรงวงกลม แล้วให้เด็กหยิบวงกลมใส่จาน 4. บอกเด็กให้หยิบรูปทรงที่เหลือใส่ในจานที่มีรูปทรงเหมือนกัน หากเด็กทำไม่ได้ ให้ชี้ไปที่จานที่มีรูปทรงนั้นๆ ให้เด็กหยิบรูปทรงใส่จานจนครบทั้งหมด 5. ลดการช่วยเหลือลงจนเด็กสามารถทำได้เอง พัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กและสติปัญญา ทักษะประกอบชิ้นส่วนของรูปภาพที่ถูกตัดออกเป็น3ชิ้นได้ อุปกรณ์ รูปภาพตัดออกเป็น3ชิ้น1รูป วัตถุประสงค์ ฝึกสมาธิและสังเกตความเชื่อมโยง วิธีฝึกทักษะโดยพ่อแม่ผู้ปกครองและอสม. 1. พ่อแม่ผู้ปกครองวางรูปที่ตัดออกเป็น3ชิ้นตรงหน้าเด็ก และวางอีกภาพต้นแบบไว้ ให้เด็กสังเกตรูปภาพนั้น 2. แยกรูปภาพทั้ง3ชิ้นออกจากกัน โดยการขยายรอยต่อให้กว้างขึ้น ช่วยกันกับเด็กต่อเป็นภาพเหมือนเดิม 3. เพิ่มความยากโดยพ่อแม่ผู้ปกครองคละชิ้นส่วนของรูปภาพทั้งหมด ช่วยกันกับเด็กต่อเป็นภาพเหมือนเดิม ถ้าเด็กเริ่มทำได้แล้ว ปล่อยให้เด็กต่อภาพด้วยตนเอง พัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กและสติปัญญา ทักษะเขียนรูปวงกลมตามแบบได้ อุปกรณ์ 1. ดินสอ 2. กระดาษ 3. กระดาษที่มีรูปวงกลมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 1 นิ้ว วิธีฝึกทักษะโดยพ่อแม่ผู้ปกครองและอสม. 1. วาดรูปวงกลมให้เด็กดู 2. บอกให้เด็กวาดรูปวงกลมตาม 3. ถ้าเด็กวาดไม่ได้ ให้ช่วยจับมือเด็กวาด 4. เมื่อเด็กเริ่มวาดรูปวงกลมได้แล้ว พ่อแม่ผู้ปกครองวาดรูปวงกลมลงในกระดาษ โดยไม่ให้เด็กเห็น แล้วส่งกระดาษที่พ่อแม่ผู้ปกครองวาดให้เด็ก และบอกว่า หนูลองวาดรูปวงกลมแบบนี้ซิ